สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Oily ชนีไทยนะคะ วันนี้ออยจะมาพูดเกี่ยวกับยาสอดนะคะว่ายาสอดสามารถสอดในช่วงที่เราเป็นประจำเดือนได้ไหมคะ แต่ว่าก่อนที่จะไป ดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ โอเค โอเคค่ะ ไปชมคลิปกันเลย อันนี้เป็นข้อสงสัยนะคะ อันนี้เป็นข้อสงสัยจากน้องๆที่อยู่ทางบ้านนะคะท่านผู้ชมมาคอมเมนต์นะคะ แล้วก็มีข้อสงสัยว่า คือ มีหลายๆคนสงสัยแหละว่า ในช่วงที่เป็นประจำเดือนเราสามารถใช้ยาสอดได้หรือไม่นะคะ วันนี้ออยจะมาทำความเข้าใจว่าเฮ้ยในช่วงที่เรามีประจำเดือนอ่ะมันสามารถใช้ยาสอดได้ไหมแล้วก็ใช้ยาสอดอ่ะมันจะอันตรายไหมในช่วงที่เราเป็นประจำเดือนนะคะ ออยจะอธิบายให้ฟังก่อนว่า ช่วงที่เรามีประจำเดือนนะคะเป็นช่วงที่ช่องคลอดของผู้หญิงนั้นอ่อนแอมากที่สุดนะคะเป็นช่วงที่ช่องคลอดของเราเซนซิทีฟมากนะคะดังนั้นมาจากที่ออยศึกษาข้อมูลนะคะมันจะมีข้อมูลอยู่หลายที่มากที่เขาบอกว่า ตอนที่เป็นประจำเดือนนะคะเขาไม่อยากให้ว่ายน้ำเป็นไปได้เลยคือคือแบบห้ามไม่อยากให้ว่ายน้ำเลยแต่บางที่เขาก็ใช้เหตุผลที่บอกว่าสามารถว่ายน้ำได้นะแต่ว่าต้องสวม ผ้าอนามัยนะคะผ้าอนามัยมันจะมีแบบสอดนะคะแบบสอดที่สอดเข้าไปนะคะที่แบบ สอดเข้าไปแล้วมันทำให้เราว่ายน้ำได้นะคะแบบสอดออยก็เคยใช้นะคะแต่ออยใช้ในวันที่มันเป็นประจำเดือนที่แบบมันกระปิดกระปอยอะเออกระปิดกระปอยแล้วเราแบบอยากว่ายน้ำมากนะคะเราเคยใช้ซึ่งมันก็เออค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สำหรับสาวเป็นประจำเดือนแล้วอยากว่ายน้ำได้เลยทีเดียวนะคะ เหตุผลที่เราอยากว่ายน้ำในช่วงที่มีประจำเดือนนะคะมันมีวิธีแก้นั่นก็คือใช้ ผ้าอนามัยแบบสอดแล้วก็เลือก ว่ายน้ำในช่วงที่ในสระมันแบบไม่มีคนแล้วนะคะเพราะว่า มันจะทำให้เราปลอดภัยจากเชื้อนะคะแล้วก็เลือกน้ำลงน้ำที่มันดูสะอาดสะอ้านนะคะแต่เชื่อเหอะในความเป็นจริงเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าสระน้ำที่เราลงอ่ะความสะอาดของเขามันอยู่ในระดับไหนนะคะ สิ่งที่เราช่วยตัวเองแล้วก็เซฟร่างกายของตัวเองนั่นก็คือ ไม่ควรที่จะว่ายน้ำ ในช่วงที่เรามีประจำเดือนนะคะแล้วก็เหมือนกัน ยกเคสในที่แบบว่าเราไม่ควรว่ายน้ำ ในช่วงที่มีประจำเดือนแล้วเราก็ย้อนกลับมาดูซิว่า เราควรที่จะสอดยา ช่องอ่าเราควรที่จะสอดยารักษาอาการตกขาวนะคะในช่วงที่เรามีประจำเดือนไหม โดยส่วนตัวของออยนะคะ ออย อันนี้ออยพูดให้คิดนะ คือวิธีการที่เราอะสอดยาสอดช่องคลอดใช่ไหม มันคือวิธีการที่เรานอนราบไปกับพื้นแล้วชันเข่าขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะใช้ยาเหน็บเหน็บเข้าไปผ่านช่องคลอด ซึ่งให้นึกสภาพว่าประจำเดือนเราก็มาอยู่แล้วอะแล้วเรานอนราบกับพื้นแล้วเรายังไม่ได้ใส่ผ้าอนามัย แล้วเราต้องสอดสิ่งอะไรเข้าไปก็ไม่รู้มันคือสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายของเราอะนึกสภาพว่ามันจะทุลักทุเลแล้วสกปรกมากแค่ไหนนะคะ อืม คือนึกภาพออกใช่ไหมออยออยพูดมาให้เห็นภาพเลยนะ อืม นั่นเราอ่ะควรจะคิดได้ว่าช่วงที่เรามีประจำเดือนน่ะ เราไม่ควรที่จะสอดสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในช่องคลอดของเราเลย บางคนอาจจะบอกว่ามันมีกลิ่น มีอาการตกขาวแล้วคันนะคะ ออยว่ารอ รอให้ประจำเดือนเราหมดแล้วค่อยมารักษาดีกว่านะคะ แล้วอีกอันนึงก็คือเราเสียตังค์ซื้อยามันค่อนข้างที่จะราคาแพงนะ ยาสอดช่องคลอดมันเป็นยาที่ค่อนข้างที่จะแพงนะคะ แล้วเราสอดเข้าไปในช่วงที่เรามีประจำเดือน มันไปปะปนกับเลือดของเรานะคะ แล้วมั่นใจได้ยังไงว่าประสิทธิภาพของยามันจะออกฤทธิ์ฆ่าเชื้อราฆ่าอาการตกขาวข้างในของเราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อืม เราไม่สามารถมั่นใจได้เลยว่า ยาที่เราสอดเข้าไปอ่ะมันสามารถออกฤทธิ์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งมันเป็นการเสียดายยามาก อืม ถ้าเป็นไปได้ ไม่ใช่เป็นไปได้ ดังนั้น เราควรจะสอดหลังจากที่เราหายจากอาการเป็นประจำเดือนแล้วนะคะ แล้วตอนที่เราเป็นประจำเดือนน่ะ ถ้ามันมีสิ่งสกปรกสิ่งแปลกปลอม หรือช่องคลอดของเรามีการติดเชื้อมีการอักเสบนะคะ นั่นคือแบบอาการคือน่าเป็นห่วงมากนะคะ อาการติดเชื้ออาการอักเสบสืบเนื่องมาจากเชื้อโรคมันสามารถผ่านช่องคลอดเข้าไปข้างในได้นะคะ มันก็เลยทำให้ช่องคลอดของเราเกิดการอักเสบนั่นเอง ในช่วงที่เรามีประจำเดือนมันเป็นช่วงที่ช่องคลอดของเราอ่อนแอที่สุดนะคะ เราควรที่จะรักษาความสะอาดในช่วงนี้ให้มากๆนะคะ เปลี่ยนผ้าอนามัยให้บ่อยด้วยนะคะ ทุก สามถึงสี่ ชั่วโมง ไม่ใช่วันเดียวตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะ อันนั้นก็คือแบบอันตรายเกินไปนะคะ มันเป็นแหล่งสะสมของเชื้อแบคทีเรีย ออยสรุปให้ง่ายๆ นั่นก็คือช่วงที่เรามีประจำเดือนสามารถใช้ยาสอดช่องคลอดได้หรือไม่ คำตอบก็คือใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นวิธี เพราะว่ามันอันตรายเกินไปที่เราจะสอดและสวนช่องคลอดของเราในช่วงที่เรามีประจำเดือนนะคะ เพราะว่าช่วงรอบเดือนเป็นช่วงที่ร่างกายแล้วก็ช่องคลอดของเราค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟและอ่อนแอนะ ดังนั้นปลอดภัยไว้ก่อน ไม่ควรสวนยาหรือใช้ยาสอดช่องคลอดในช่วงที่มีประจำเดือนนะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้คนอื่นได้รับรู้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามชมกันค่ะ